สวัสดีครับ ชื่อนายสรวรรณเจริญวัฒน์ครับรหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์เก้าหกหนึ่งสองศูนย์สามเก้า ครับ โลปิตาลนะครับ เป็น เอ่อ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราหา เอ่อ ลิมิตของ ฟังก์ชันได้ง่ายขึ้นครับ หรือว่าหาค่าลิมิตที่ยังอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนดได้ครับ โดย มีทฤษฎีบทนะครับ ก็คือ ลิมิต x เข้าใกล้ a ครับ fx ส่วน gx จะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a f diff x ส่วน g diff x ครับ หรือก็คือการ diff เศษ diff ส่วนแยกกันครับ เราจะแบ่งเป็น สาม รูปแบบนะครับ ก็คือ รูปแบบแรกก็เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์ นี่ครับ ศูนย์ส่วนศูนย์ และ infinity ส่วน infinity ครับ โดยจะมีโจทย์นะครับ ก็คือ ข้อแรกเป็นลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง x กำลังสี่ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง ถ้า ทำโดยวิธีปกตินะครับ ก็คือเราจะ แยกออกมาเป็น เอ่อ สองวงเล็บแบบนี้ครับ ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่งกับ x กำลังสองบวกหนึ่งคูณกันอยู่ ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้ แล้วแทนค่าก็ได้เป็น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับ แต่ด้วยวิธีโลปิตาลนะครับจะช่วยให้เราหาได้ไวขึ้นครับ ก็คือ ทำเป็น นี่ครับ หนึ่ง x กำลังสี่ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งก็คือเมื่อแทนแล้ว อันนี้จะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ก็ได้เท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง ดิฟบนก็เป็น สี่ x กำลังสาม ลบหนึ่งก็หายครับ เป็นกับ สอง x เมื่อแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็น สี่ หนึ่งกำลังสามส่วนสอง คูณอยู่กับหนึ่งครับ ก็กลายเป็น สี่ส่วนสอง เท่ากับสองครับ จะเห็นได้ว่าคำตอบเท่ากันเลย แต่ว่าวิธีนี้จะไวกว่านะครับ
ครับก็โจทย์ข้อถัดไปนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x ลบด้วย arc tan x ส่วน สี่ x นะครับ ก็เมื่อแทน x เท่ากับศูนย์นะก็ได้เป็น x ศูนย์ลบ arc tan ศูนย์ ส่วนด้วยสี่คูณอยู่กับศูนย์ครับก็ arc tan ศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ก็ศูนย์ก็เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ครับ ก็จับมาโลปิตาลครับด้านบนก็ได้เป็นหนึ่งลบด้วย ดิฟ arc tan ได้หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง ด้านล่างได้เป็น สี่ x ได้เป็นสี่ครับ ก็ เมื่อแทนค่าแล้วนะครับ จะได้เป็น หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วน หนึ่ง ส่วนสี่ครับ เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ส่วนสี่ก็ตอบศูนย์ครับข้อนี้ ข้อต่อไปนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity สอง e กำลัง สาม x บวก ln x ส่วนด้วย e กำลัง สาม x บวก x กำลังสองครับ เมื่อแทน infinity นะครับ ก็จะได้เป็น อ่า สอง คูณ e ยกกำลัง infinity บวก ln infinity ส่วนด้วย e infinity บวก infinity กำลังสองก็ได้เป็น infinity ส่วน infinity ครับ ก็จะใช้กฎโลปิตาลได้นะครับ ก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ infinity diff บนก็ได้เป็นอ่าหก e ได้เป็นเอ่อสอง e กำลัง สาม x ครับ แล้วก็คูณ diff ไส้ก็กลายเป็น สาม บวกด้วย ln x ก็เป็น หนึ่ง ส่วน x ครับ ส่วนด้วยล่างได้เป็น e กำลัง สาม x คูณ diff ไส้ก็ได้เป็น สาม บวกด้วย สอง x ครับ แล้วลองเมื่อลองแทน infinity เข้าไปดูครับ ก็จะเป็นเอ่อ infinity คูณกับ สาม ส่วนด้วย infinity บวกอยู่กับ infinity ครับ ก็ก็ยังเป็น infinity ส่วน infinity เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นก็ต้อง diff อีกรอบ ก็จะได้เป็น limit x เข้าใกล้ infinity diff อีกรอบก็จะได้เป็นเอ่อหก e กำลัง สาม x คูณ diff ไส้นะครับ diff อันนี้ diff หนึ่งส่วน x ก็ได้เป็น หนึ่ง ส่วน x กำลังสองครับ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง ส่วนด้านล่างก็ได้เป็น สาม e กำลัง สาม x คูณด้วย diff ไส้ก็กลายเป็น สาม ครับ แล้วก็บวกด้วย สอง ก็จะได้เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ infinity ส่วนด้วยเอ่อสิบแปด e กำลัง สาม x ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง ส่วนด้วย เก้า e กำลัง สาม x บวก สอง ครับ อันนี้ก็ยังเป็น infinity ส่วน infinity อยู่นะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเราใช้กฎเอ่อลิมิตอนันต์ได้นะครับ ก็จะหารด้วย e กำลัง สาม x ทั้งสมการนะครับ ก็ได้เป็น e กำลัง สาม x ส่วน e กำลัง สาม x ส่วน e กำลัง สาม x สอง ส่วน e กำลัง สาม x ครับ แล้วก็ตัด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  ก็จะเหลือเป็นลิมิต x เข้าใกล้ infinity สิบแปด ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x กำลังสองคูณกับ e กำลัง สาม x ส่วนด้วยเอ่อเก้านะครับ บวกกับ สอง ส่วน e กำลัง สาม x เมื่อแทนลิมิตแทน x เท่ากับ infinity เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น สิบแปด ลบด้วย หนึ่งกำลังส่วน infinity ส่วนกับ เก้า บวก สอง ส่วน infinity ครับ ก็ได้เป็น สิบแปด ลบ ศูนย์ ส่วน เก้า บวก ศูนย์ ครับ ก็ได้เป็น สิบแปด ส่วน เก้า ก็ได้เท่ากับ สอง ครับ ก็รูปแบบที่สองนะครับ infinity ลบ infinity หรือว่า infinity คูณกับศูนย์นะครับ ก็วิธีทำก็คือเราแทนลิมิตเพื่อดูว่าเข้ารูปแบบหรือไม่แล้วก็จัดรูปให้อยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์แล้วก็ infinity ส่วน infinity ครับ ก็มาดูโจทย์ข้อแรกครับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x คูณอยู่กับ ln x นะครับ เมื่อแทนเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้เป็นศูนย์คูณกับ ln ศูนย์ครับอ่าแล้วก็ ln ศูนย์นะครับ จะได้เป็น infinity ครับศูนย์ดังนั้นก็กลายเป็นศูนย์คูณอยู่กับลบ infinity ครับศูนย์ดังนั้นก็กลายเป็นศูนย์คูณอยู่กับลบ infinity ครับ เมื่อนำมาจัดรูปนะครับ ก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ln x ส่วนด้วยหนึ่งส่วน x ครับ เมื่อลองแทนนะครับ ก็ได้เป็นลบ infinity ส่วน infinity ครับ ก็จะใช้กฎโลปิตาลได้ครับ ก็เมื่อ diff นะครับ diff บนก็ได้เป็นหนึ่งส่วน x ส่วนอยู่กับลบหนึ่งส่วน x กำลังสองครับ ก็จัดรูปจะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์เท่ากับหนึ่งส่วน x คูณกับ x กำลังสองหนึ่งครับลบครับก็ตัดเหลือ x ตัวเดียวก็จะกลายเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x ลบ x ครับ ก็เมื่อแทนศูนย์เข้าไปนะครับ ก็จะได้ศูนย์ครับ ส่วนข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้ก็ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งจากทางบวกหนึ่งส่วน ln x ลบด้วย x ส่วน x ลบหนึ่งครับ ก็เมื่อลองแทนหนึ่งช้างบวกเข้าไปนะครับ จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย ln หนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งลบด้วยหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยศูนย์จุดกว่าๆนะครับ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนด้วยเหลือศูนย์จุดศูนย์กว่าๆนะครับ ก็ได้เป็น infinity ลบอยู่กับ infinity ครับ ก็เมื่อเอามาจัดรูปนะครับ ก็จะได้เป็นอ่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก x ลบหนึ่งลบ x ln x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณกับ ln x ครับ เมื่ออยู่ในรูปนี้แล้วนะครับ ก็ลองแทนค่าดูครับ ก็ได้เป็นศูนย์ลบศูนย์คูณกับ ln หนึ่งครับ ส่วนด้วยศูนย์คูณกับ ln หนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ครับ ก็ใช้กฎโลปิตาลได้ครับ ก็ดิฟบนนะครับ ก็จะได้เป็นดิฟตัวบนก็ได้เป็นอ่า ได้เป็นหนึ่ง ลบอยู่กับ หน้า ดิฟหลังบวก หลัง ดิฟหน้าครับก็เป็นหนึ่ง ส่วนด้วย ด้านล่างนะครับก็จะได้เป็น หน้า ดิฟหลัง บวกกับหลัง ดิฟหน้าก็ได้เป็นหนึ่งครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งบวก ตัดครับแล้วก็เหลือ หนึ่งลบหนึ่งบวก ln x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งส่วน x บวกด้วย ln x ครับก็หนึ่งกับลบหนึ่งก็หมดครับก็ กลายเป็น ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ln x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ส่วน x บวก ln x ครับ ก็ตรงนี้เมื่อลองแทนดูก็ เป็นศูนย์ส่วนศูนย์อยู่นะครับเพราะว่า ln หนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ส่วนด้านล่างก็ เป็น หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกอยู่กับ ln หนึ่งก็เป็นศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ครับ ก็จัดรูปแล้วก็ดิฟอีกรอบครับก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ln x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งบวกกับ x คูณ ln x ส่วนด้วย x ครับ ก็ย้าย x ขึ้นไปด้านบนนะครับก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก x คูณอยู่กับ ln x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งบวก x ln x ครับแล้วก็ดิฟก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก เป็น อ่า จะได้เป็น หนึ่ง หน้า ดิฟหลังครับเป็นหนึ่งส่วน x บวกกับหลัง เออขออภัยครับเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบนะครับ ก็เมื่อกระจายแล้วเป็นลบ ln x ลบ ln x ตรงนี้ก็เป็นลบ x ครับ ก็เป็นลบ หน้าดิฟหลังบวกหลัง ดิฟหน้าครับก็คือหนึ่ง ส่วนด้วยด้านล่างนะครับ จะเป็น อ่า x ลบหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่ง บวกกับ หน้า diff หลังก็ได้เป็นหนึ่งส่วน x ครับ บวกหลัง diff หน้าก็ได้เป็นหนึ่งครับ ก็ตัด x ครับ ก็ตัดครับ ก็จะเหลือเป็นลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งจากทางบวกลบ ln x ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งบวกกับ ln x ครับ ก็เมื่อแทนค่าแล้วนะครับ จะได้เป็นขอขอโทษครับ ก็ตรงนี้มีลบหนึ่งเลยครับ เพราะว่ามีลบหนึ่งตัด x แล้วลบหนึ่งแล้วก็เป็นได้ว่าลบหนึ่งลบอยู่กับ ln ก็รูปแบบที่สามนะครับ ก็คือศูนย์ยกกำลังศูนย์ infinity ยกกำลังศูนย์หรือว่าหนึ่งยกกำลัง infinity ครับ ก็วิธีทำก็คือจะแทนลิมิตก็ดูว่าเป็นเข้ารูปแบบนี้หรือไม่ แล้วก็ใช้สมบัติมาช่วยครับคือลิมิต x เข้าใกล้ a f x ยกกำลัง gx ครับเท่ากับ e ยกกำลังลิมิต x เข้าใกล้ a gx ln fx ครับ ก็จดตัวอย่างนะครับ ก็คือลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity หนึ่งลบ x ยกกำลัง e กำลัง x นะครับ เมื่อแทนแล้วนะครับ ก็ได้เป็น infinity ส่วนศูนย์ครับ ก็เมื่อนำสมบัติมาช่วยนะครับ ก็ได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity หนึ่งลบ x e กำลัง x เท่ากับ e ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity e กำลัง x ln หนึ่งลบ x ครับ แล้วก็นำมาจัดรูปนะครับ ให้อยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์หรือว่า infinity ลบ infinity นะครับ ก็จะได้เป็นลิมิต x ลบ infinity e กำลัง x ln หนึ่งลบ x เท่ากับลิมิตลบ infinity ln หนึ่งลบ x ส่วนด้วย e ลบ x นะครับ เมื่ออยู่ในรูปนี้นะครับ ลองแทนค่าดูก็ได้เป็นอ่า ln หนึ่งบวก infinity ส่วนด้วย e กำลัง infinity ครับ ก็ได้เป็น infinity ส่วน infinity infinity ครับ ก็จะใช้กฎโลปิตาลได้ครับ ก็ได้เป็นเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ลิมิตตัวบนจะได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x ส่วนด้วยครับ e e กำลังลบ x ก็ได้ e กำลังลบ x ครับ ก็ลองแทนค่าดูนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก infinity ส่วน e กำลัง infinity ได้เท่ากับ infinity คูณ infinity ครับ ได้เป็นศูนย์ครับ ก็เอาไปแทนครับ e จากบรรทัดบนนะครับ limit x เข้าใกล้ลบ infinity ว่าหนึ่งลบ x e กำลัง x เท่ากับ e กำลังศูนย์ครับ ก็ e กำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งครับตอบ